ถ้าคุณกำลังหาพื้นที่ที่นั่งเล่นนะครับรอแม่บ้านช้อปปิ้งรอลูกเรียนพิเศษ หรือว่าคุณอยากจะมีพื้นที่นั่งพักผ่อน เวลาคุณเดินไปที่ห้างสรรพสินค้า วันนี้ผมมีที่แนะนำคุณครับ ถ้าคุณมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาที่ชั้น 2 ครับ เป็นที่ตั้งของ Great Wall Motor Store ครับวันนี้เขาเปิดให้บริการ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่โชว์รูมรถยนต์นะครับไม่ได้เปิดเพื่อมุ่งเน้นเพื่อขายรถยนต์ ไม่มีเรื่องของการ service ไม่มีเรื่องของการบริการที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์มากนัก เพียงแต่ว่าขอให้คุณมาใช้พื้นที่ แล้วขอให้คุณมารู้จักกับ Great Wall Motor Great Wall Motor คืออะไร ขายรถอะไร รถที่คนกำลังสนใจ All New Haval H6 เป็นยังไง อยากรู้ข้อมูลเขามีคนบอกให้ ยกเว้นเรื่องราคานะครับ หลังวันที่ 28 มิถุนายน คุณจะได้รู้กันว่าราคาเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยคืออยากให้มาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ก่อนวันที่ 15 เพราะอะไร เพราะหลังวันที่ 15 มิถุนายนเขาเปิดระบบให้จองออนไลน์ ถ้าคุณสนใจรถที่จอดอยู่ข้างหลังผม รับทราบข้อมูลไปแล้ว คุณสามารถเข้าไปจองออนไลน์ในระบบโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วหลังวันที่ 28 มิถุนายน เขาเปิดราคาปั๊บคุณก็อยู่ใน list ที่คุณจองอยู่แล้ว ถ้าคุณเกิดเปลี่ยนใจไม่สนใจก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่ารายละเอียดต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เข้าไปชมกันครับ เดินเข้ามานะครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่โล่งโปร่งแบบนี้แต่ฝั่งเนี้ยนะครับเด่นที่สุดเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่ตรงนี้ที่อาจจะต้องบอกว่าคุ้นเคยกับคำว่า co-working space เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาคุณก็สามารถที่จะมานั่งรอครอบครัวนะครับพาครอบครัวแม่บ้านไปช้อปปิ้งลูกไปเรียนพิเศษพ่อบ้านมานั่งรอถือแล็ปท็อปสักตัวหนึ่งนั่งทำงานรอที่นี่ก็ได้นะครับมีเรื่องของอินโฟกราฟิกต่างๆนะครับที่จะบอกรายละเอียด ถึงตัวรถบางคนอาจจะอยากจะรู้จักตัวรถให้มากขึ้น อยากจะได้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถก็สามารถที่จะดูจากภาพต่างๆ เหล่านี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือต่างจากโชว์รูมรถยนต์ทั่วไปคือจะไม่มีพนักงานขายเข้ามาประชิดตัวผม ไม่มีพนักงานขาย ไม่มีพนักงานต้อนรับมารับบริการอะไรไม่เขาจะปล่อยคุณเพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้เนื่องจากเขาต้องจัดสรรพื้นที่ผมย้ำนะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้คุณโทรนัดเขาซะก่อน book ไว้ซะก่อนว่าต้องการพื้นที่ทำอะไร จะมาติวหนังสือจะมาทำกิจกรรมอะไรบอกเขาไว้ก่อนเดี๋ยวผมพาเดินวนรอบๆก่อนนะครับอ้าวเจอคันนี้ก่อนเลยนะครับ All New Haval H6 คันนี้เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งหลายคนถามว่าราคาเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาจะเปิดตัวราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ 28 มิถุนายน แต่ระหว่างนี้นะครับใครที่อยากจะชมรถเนี่ยมาได้ที่นี่ เพราะวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป เขาจะเปิดให้จองออนไลน์ครับ ในการจองออนไลน์เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ หลายคนกลัวว่าเฮ้ยจองต้องวางเงินจองต้องมีเงินจองเท่าไหร่ ไม่มีเพียงแต่ว่าคุณจองสิทธิ์เอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณสนใจจริงๆ คุณอยากจะจองสิทธิ์ ระหว่างนี้มีเวลาคุณมาที่ Great Wall Motor Store แห่งนี้แหละ แล้วก็มาดูรายละเอียดมาดูตัวรถ สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเรียก I am นะครับ เป็น Intelligent Ambassador ของ Great Wall Motor เขา เจ้าหน้าที่นี้ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่พนักงานขายนะครับ น้องๆเขาจะไม่ขายของ แต่เขาจะบอกคุณว่า Product เขามีอะไรบ้าง คุณสนใจอะไร คุณมีคำถามอะไรเขาตอบได้หมด ยกเว้นอย่างเดียวที่เขาไม่ตอบคุณคือเรื่องของราคา เพราะว่าต้องรอเปิดตัวไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในอนาคตก็ที่เขาเรียก CA นะครับ Customer Assistant ก็จะคอยให้รายละเอียดมาถึงปุ๊บสนใจอยากจะจองรถอยากจะอะไรเขาก็จะบอกขั้นตอนบอกรายละเอียดเอกสารขั้นตอนต่างๆเนี่ยรับรองว่าครบจบได้ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีพื้นที่อะไรผมวนรอบให้ดูก่อนนะ ตามมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็มีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเขาเปิดพื้นที่ส่วนนี้เอาไว้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น user space สำหรับรองรับการมาต้องบอกว่าติวมาใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้างหน่อย ก็บอกเขาได้นะครับ สามารถที่จะมานั่งคุยงานมานั่งติวหนังสือจัดการพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะบอกว่าข้อดีคือผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่โล่งโปร่งสบายนะ เพราะนั้นเรื่องความอึดอัดอ่ะมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับรถโมเดล เสื้อกระเป๋า แว่นกันแดด พวกของที่ระลึก merchandise ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาจำหน่ายนะครับ รวมไปถึงฝั่งนี้ด้วยนะครับที่เห็นไฟโล่งๆโปร่งๆอย่างเนี้ยเขาก็จัดพื้นที่เอาไว้น่าสนใจทีเดียว แล้วก็มีตัวคอกตัวนี้ ถ้าต้องการความที่มัน private หน่อยเห็นไหมฮะดีไซน์ไว้แบบเนี้ยอาจจะคุยเรื่องงานคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆ ใช้ความเป็นส่วนตัวสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยมีแต่พื้นที่เปิดโล่งแจ้งไม่ใช้พื้นที่ตรงนี้ซะหน่อยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อยากจะรู้รายละเอียดอะไร อยากจะได้อะไร ก็สามารถที่จะ เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ ภายใต้เงื่อนไข แจ้งเจ้าหน้าที่ซะก่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ มันมีค่อนข้างจำกัด ไม่ใช่ทุกคน walk in เข้ามาแล้วใช้งานได้เลย คือถ้ามันว่างอะใช้ได้ แต่ถ้าคุณอยากใช้แบบ เฉพาะเจาะจง เลือกเวลามาเป็นหมู่คณะ ก็แจ้งกับเขาซะหน่อยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ของที่ระลึกนะครับ จะเห็นว่า มีของที่ระลึกบางอย่าง ซึ่งผมเรียนอย่างนี้ว่า อาจจะแบบเนี้ยกระเป๋าคาดเอว เสื้ออันนี้เป็นปกติ แต่จะมีพวกอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับเนี่ย อุปกรณ์เกี่ยวกับ gadget อะไรต่างๆ อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมา ก็ทำให้เราสัมผัสกับ ตัวของแบรนด์ Great Wall ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มีรถสีดำจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโดยละเอียดแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็จะมีรถเนี่ยจอดโชว์อยู่ประมาณ 2 คันนะครับ ก็ในอนาคตถ้ามีแบรนด์อื่นนะครับ หรือว่ามีรถโมเดลอื่นๆเนี่ยเปิดตัวขึ้นมา เขาก็จะคงจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือหลายคนเนี่ยอาจจะนึกภาพถึงร้านกาแฟ บอกเฮ้ยใช้ co-working space ต้องสั่งเครื่องดื่มต้องสั่งอะไรแล้วแต่ผมเรียนอย่างนี้ว่าไม่ต้อง เพราะว่านี่ครับมีน้องๆทีมงานทางนี้ พร้อมเครื่องดื่มกาแฟน้ำผลไม้ ไว้บริการอยู่แล้วนะครับ เหมือนคุณเดินเข้าไปซื้อแบรนด์เสื้อผ้า Adidas เครื่องกีฬา Nike อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเข้าไปนั่งพัก เข้าไปเดินชม เข้าไปเดินดู โดยที่ไม่มีใครมากดดัน ผมว่านี่คือข้อดีนะครับของ store แห่งนี้ ไม่มีพนักงานขาย นี่จนผมเดินเข้ามานี่น้อง3คนนี้ยังไม่เข้ามาหาผมนะ เพราะไม่มีอะไรจะถาม แต่ถ้าถามจะตอบได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากรู้จัก Great Wall Motor นะครับ หรือสนใจตัว Haval H6 ซึ่งหลายๆคนบอกว่าดูรายละเอียดมาเยอะแล้ว ตอนนี้อยากรู้เรื่องของราคาไว้วันที่ 28 มิถุนาแต่เขาจะเปิดจองออนไลน์วันที่ 15 มิถุนาเพราะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้เลยคือเดินเข้ามาครับ มารู้จัก Haval H6 มารู้จัก Great Wall Motor Store ซึ่งเขาเปิดรองรับคุณอยู่แล้วแบบนี้แล้วถ้าคุณตัดสินใจได้หรือคุณเริ่มมีความสนใจแค่นั้นก็พอวันที่ 15 มิถุนายนพอระบบเขาเปิดให้จองออนไลน์จองครับ และเดี๋ยว 28 มิถุนายนเขาเปิดราคามาแล้ว final ว่ากันอีกทีหนึ่งจองไว้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ไม่เสียหายปกติหลายคนกลัวเรื่องการจองรถเพราะว่ามีเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ในเมื่อจองแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายขอเพียงแค่คุณสนใจคุณจะได้เรียกว่าเข้าไปใกล้ขึ้นอีกหน่อยนะครับ step ในการตัดสินใจมันได้สั้นลงแล้วก็เป็นเจ้าของรถยนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ Great Wall Motor Store นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนที่สนใจอยากจะเข้ามาสัมผัสเนี่ยมีอยู่ 2 ที่นะตอนนี้ 1 Central บางนานะครับ2คือที่ผมยืนอยู่นี่คือ Future Park รังสิตแล้วก็ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับในเมือง สีลมคอมเพล็กซ์ครับ เตรียมตัวเจอกับ Great Wall Motor Store แบบนี้ได้แน่นอนนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับแล้วคราวหน้าหวังว่าคงจะได้มีโอกาสได้ขับได้ลองแล้วเล่าให้ฟังว่ารถน่าสนใจยังไง ขอบคุณครับ แหมต้องบอก Ford Everest มันก็บึกบึนนะครับได้ใจดีแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าคุณไม่ได้ชอบแบบนั้นก็เลือกไปก็เปล่าประโยชน์นะตรงนั้นต้องคิดดีๆก่อนจะเลือกอย่าไปเลือกตามคนอื่นอย่าไปเลือกตามที่เขาว่านะครับส่วน Great Wall Motor ก็แวะไปได้ครับเขาพยายามจะให้คนได้รู้จักแบรนด์ก่อนยังมาบอกว่ายังไม่เน้นขายรถ เพราะฉะนั้นเข้าไปเดินดูเข้าไปทำความรู้จักเข้าไปคุ้นเคยกันก่อนไปนั่งเล่นไปนั่งกินกาแฟไปใช้บริการเขาได้แต่ที่สำคัญเลยคืออย่าลืมเรื่องของการจองเรื่องของการลงทะเบียนไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปถึงแล้วจะเสียเที่ยวเอาซะยิ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ยังต้องสวมแมสยังต้องเว้นระยะห่างยังต้องล้างมือบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็ลงทะเบียนไปก่อนจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันสัปดาห์นี้ครับไว้กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888